สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะมื้อนี้แม่น้องแก้มก็ออกเดินทางเฮ็ดงานเหมือนเดิมค่ะมื้อนี้มามีป่าข้าวโพดเต็มสองข้างทางเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ทำการปลูกข้าวโพดเนาะค่ะนี่ค่ะคือหมูที่แม่น้องแก้มจะมารวบรวมนะคะ จะเป็นตัวลายแบบนี่แหละค่ะเพิ่งเคยเห็นเนาะทุกเทื่อไปจับอยู่คอกอื่นจะบ่ลายลายคอขาวแบบนี้นะคะฮู้บ่คะลายคอขาวแบบนี้เกิดจากหยังนะคะ เพราะว่าเกิดจากพ่อพันธุ์เพิ่นนั่นเองนะคะ เพิ่นน่าจะเป็นพ่อพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งนะคะซึ่งชื่อว่าพันธุ์พันธุ์แฮมเชียร์นะคะ เอกลักษณ์เด่นบ่แม่นแบบพันธุ์เลือดร้อยนะคะ เอามาผสมกับปลาแล้วนะคะ ลักษณะเพิ่นก็คือแบบว่าจะคอคอพาดลายสีขาวนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลายสีเลยค่ะ มีทั้งสีแดง แต่ว่าเอกลักษณ์ที่ชัดเจนก็คือยังพาดลายแตงไทยไว้นะคะ ก็คือเพิ่นเป็นลูกผสมของหมูป่านั่นเองนะคะ มื้อนี้ก็จะจับยากแหน่เพราะว่าแม่นั่นย้านตัวผู้ตัวนี้นะ มันตัวใหญ่แรงค่ะ แม่ย้านแบบว่าหลุดออกมาแล้วแล่นหนีบ่ทันเนาะ แล่นหนีบ่ทันค่ะ ก็เลยแบบพยายามไล่ลูกให้ออกจากคอกนะคะ เราจั่งค่อยมาจับเอาอยู่ทางนอกนะคะ คอกเพิ่นอยู่ข้างอันนั้นคอกงัวนะคะ อยู่ข้างคอกงัวกับคอกควายเนาะเนี่ยค่ะไล่ออกมาข้างนอกแล้วแล่นออกมาทุ่งแล้วค่ะ ต้องมาลัดเอาอยู่ทุ่งพร้อมนะคะมื้อนี้ตามจริงอะแม่นัดกันกับพี่เพิ่นแล้ว พี่เพิ่นบอกว่าให้มาจับมื้ออื่น แต่ว่าพอดีแม่มีรอบส่งงานมื้อนี้นะคะ ก็เลยว่าต้องมาจับมื้อนี้เพราะว่าพี่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะจับขังไว้ให้นะคะ แต่ว่าเลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวจะไปแล่นจับเอาเองก็ได้นะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาแล่นจับเอาเองก็ได้แล่นจับจริง ๆ นะคะ เพราะว่าคือช่วยกันลัดเนาะใครแหน่หลายคนค่ะห้าคนหกคนนะคะ ทั้งหมดหกคนช่วยกันลัดเนาะค่ะลัดหน้าลัดหลังอ่าอันนี้คือแบบเป็นแม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้คือเป็นแม่ของเพิ่นนะคะ แม่นี่ ในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้อันนี้พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์แฮมเชียร์ผสมนะคะ ในคลิปนี้แม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ